เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเป้งโอ้โหเก่งยังเลยครับคุณลุง ทำไมต้องมีเท่งอ่ะ
อันไหนคือตัวเท่ง
แล้วโหน่งอ่ะ
ไม่ใช่
เหรอนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะ พื้นบ้านของชาวใต้กันเลยนะเนี่ย นี่ก็ต้มยำพม่าใช่ไหมฮะ ของแท้เลยใช่ไหมฮะเนี่ย ครับ นี่คือขนมจีนใช่ไหมฮะเส้นเล็กๆเนี่ยนะฮะ ผมไปลองชิมหมากส่วนพวกนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ
ฮะนี่เป็นไม้แบบนี้เลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหต้นตำรับเลย
แล้วก็มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วขูดกับหิน
อ่าอย่างนี้ อ๋อ
พม่าจะไม่แตก
โอ้โหมาความลึกจริง
โอ้ เฮ้ยไม่ได้ให้ดูหน้าดิดูการแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
เอาละ อ๋อ การแต่งตัวนะครับบางเจ้า
ဘန်ကောက်ကလာပါတယ်
บางละเก้าบางอาเด
ဘန်ကောက်
ไม่ใช่ละ
นี่มันงานกาชาดนี่ว่า
เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง
เห็นปะล่ะผมบอกแล้ว
ดัดมุกบอกตอนไหนอีกแล้วอ่ะฮะ
บอกว่าไอ้ที่เราไปอ่ะมันไม่ใช่
ไม่ได้ว่าก็อยู่ในบริเวณงานป่ะ
ใช่ครับ โอ้ย นี่ไง
จำหน่ายบัตร
จุดจำหน่ายบัตรเลย อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังพี่ว่างานกาชาดอ่ะก็คือการมาร่วมทุนกันในการช่วยเหลือสภากาชาดไทย
ก็ใช่อะพูดตั้งแต่ตอนมาแล้วล่ะ
ใช่ครับโดยการที่เรามีส่วนร่วมโดยการซื้อบัตรครับบัตรใบละยี่สิบบาทเท่านั้น
อ่าออกให้หน่อย
อ้าว แล้วไปตักมัทฉากัน
ตักไม้ฉา
สวัสดีครับ
สองใบครับ
สองใบครับ
สองใบ
สองใบครับ
สองใบครับ
แถมใบได้ไหม
แต่ไม่ได้
ไม่ได้เหรอฮะ อ๋อ
เอาตะกร้าไปด้วยค่ะ
ของออกป่ะฮะ
ออกค่ะออกทุกอย่าง
อะไรออกไปบ้างแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ออก
รางวัลใหญ่ หมวกกันน็อกก็ออกไปแล้วโอ้โหอยากได้หมวกกันน็อกอ่ะ
พ่อ <laughs> เอาไปทำไมวะ โอ้โห
ไปเลย
ป้าป้า
นี่พี่ ผมขอเลือกรางวัลก่อนเลยได้ไหม
โอ้ยเลือกก่อนเลยเหรอ
เลือกรางวัลเลย
ยังไม่ต้องจับเลยเหรอนี่อยากได้อะไรเนี่ยฮะ
ยัง ผมอยากได้ทีวีสามสองนิ้วเครื่องนั้น
เอ้ยโอ้อยากได้เหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้โหงั้นมา
มา
ใบนี้ต้องได้ทีวีแน่นอนชัวร์
อันนี้ก็ต้องเป็นทีวีเหมือนกันแน่นอนคนละเครื่องมาเลยกลับบ้านเลย
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
โอ้โหโอ้เอามอเตอร์ไซค์เหรอ
ผมขอมอเตอร์ไซค์ดีกว่าแล้วผมเอามอเตอร์ไซค์ไปขายแล้วซื้อทีวี
แล้วมาซื้อทีวี <laughs> อ่า
นี่ครับ
ซื้อไปกี่ใบครับ ห้าใบหนึ่งร้อยบาท ซื้อกี่คืนแล้วครับ
ยังไง
คืนแรกอยู่ที่ไหนครับ
พี่ครับ ได้กี่ทีอะครับ
ซอยเจ็ด
ได้ลูกเดียวอะครับ
เพื่อนพี่ในซอยเจ็ดเอามอเตอร์ไซค์ไปรุกหาตรงไหน
อ่ะอ่ะ อ๋อนี่มีที่ช้อน
เอาเหรอ
แล้วอยู่ยังไงคนในซอยได้มอเตอร์ไซค์ไม่รู้เรื่องพี่เป็นคนอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับอันนี้ให้พี่เขา
นี้พี่ พี่อยู่ในซอยพี่ไม่รู้เลยว่าข้างในเขามีอะไรกันแล้วทำไมก็
ค่อยๆเดี๋ยวมันหนี
ตำรวจมาหน่อยครับวันนี้ครับครับครับอ๋อไม่มี
อะไรแสลม
ช้อนเหรอช้อนปลาหมึก
แล้วคนเราอยู่ในซอยเดียวกันทำไมไม่รู้เลยว่ามันซื้อกันสร้างเข้ามากันทุกคืนก็มากันทุกคืนก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้บอกเก้าก็ได้รถก็ได้ก็มาเลย
เฮ้ย
มา
มีตลก
พี่ชายครับแล้วก็แล้วก็ที่บ้านพี่ครับ
ตลกด้วยอ่ะ ว้าว
บ้านพี่มีหม้อไหมครับเอาอีกแล้ว
ยากจัง
หม้อใบใหญ่ใบเล็กครับพี่ชาย
อ้า
อ้าว
ว
ใบกลาง
อันเนี้ยอันเนี้ยเอาเปล่า
ใบใหญ่
ฮะ
อันเนี้ย
ใบเล็กเอา
ไม่เอาเอาอัน
ใบเล็ก
เอาอันนี้เหรอ
เดียว
ใบใหญ่เท่านี้
เอ้าได้ยาดมเหรอฮะ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
หม้อหุงข้าวครับหมายเลขไม่มี
อีกอันหนึ่งครับ อันนี้ของผมเดี๋ยว อ่านี่
จัดหม้อใบกลางให้พี่เขาหน่อยครับ
ไม่เอา
ที่ได้หม้อหุงข้าวเอาเรียนเชิญท่านสำนักงานที่ดินจังหวัดมอบให้คุณพี่ผู้โชคดีท่านนี้หน่อยครับสำนักงานที่ดินจังหวัด
โอ้โหครับ
เป้งจำไว้นะนี่ของผมนะ
อ่าครับ ครับ
ครับ
อ่าครับ
โอเคครับผมนะฮะ
อ่ะมาลุ้นกัน
ยี่สิบบาทก็ได้ยาดมแล้ว
มันไม่ใช่ยาดมอ่ะ
พี่ครับ
ครับ
ผมขอมาแลกทีวีครับพี่
แลกทีวีเลยเหรอ
ฮะ
เอาอีกเครื่องหนึ่งครับ จะทีวีหรือว่าจะจะแป๊บหรือว่าอะไร
ทีวี เอา โอ้ แล้วเนี่ยครับ งั้นพี่แป๊บกับพี่
ใช้คำว่าอะไรเดียวอันนี้แลกแป๊บอย่างเดียวเปล่าอย่างเดียว อ๋อ
อ๋อแป้งเย็น
เภสัช
<laughs>
เอาอันนี้ครับหนุ่มเอาอะไรครับ
เออผมเหรอฮะผม ผมไม่เอาได้ไหม ผมขอบริจาค
อ๋อ
แก่เด็กยากไร้แล้วกันเนาะ
นะพี่นะแม่งหล่อมากเลยอ่ะ
โคตรเท่เลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮะพี่ให้เหรอแถมไม่ขวดได้ไหม น่าเห็นไหม
ข้างในมีอะไรอีกไหมครับ
อ่ะ
อ๋อตรงนี้ไปดูมาแล้วครับตรงนี้มีอะไรบ้างฮะ
มีอะไรเล่นไหมพี่
อ๋อ มีนิทรรศการต้องไปดูเยี่ยมชมนิทรรศการ
มีไหม กลาง ยังครับมีอะไรครับ ปวดร้องเพลง
มีประกวดร้องเพลง อ๋อเออไปเดี๋ยวเดินไปดูกันเนาะ
ครับผมมาฮะ
อ่ะ
ไอ้แป้ง
คืออะไรอ่ะ
อยากล้วงไข่
อ๋อล้วงไข่ใช่ไหม
เออล้วงเลยดีกว่า
อ๋อดีอ่ะดิ
ไปยังไงอะทำยังไงเนี่ย
ผมเพราะผมคิดว่าผมอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ทุกคืนไง
ถามหน่อยดีกว่า พี่ครับ
นี่
เมื่อตะกี้เอาเธอว่าวันนี้ไม่คิดแล้วอยากคิดไปหยิบมาสักครู่ไม่ได้คิดอะไรเลยตักมาทั้ง
สวัสดีครับ คือขึ้นไปอะไรยังไงได้ฮะเนี่ย
ซื้อบัตรแล้วก็ไปตักสลากกาชาดก่อน
กำเลยแล้วก็หยิบออกไปเก็บลูกแล้วไปให้เขา
ครับ
แล้วถ้าเกิดได้รางวัลใหญ่เนี่ยไปขึ้นทางนี้นะ
ผมอยากล้วงไห
ไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นอยากคิดจิตอัน
ล้วงไหต้องไปตักไข่ก่อน
ต้องไปหาไข่ก่อน
บริสุทธิ์จะนำพา
ตักไข่
เหมือนกันใช่ไหม
ท่านสู่จุดมุ่งหมาย
ก่อนแล้วก็พอได้รางวัลเนี่ยตอนนี้ก็จะ
สู่จุดไคลแม็กซ์สู่จุดเขียว
ถ้าเป็นรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะให้ขึ้นไปล้วงข้างบนไห
อ๋อ
อ๋อ
ดังอีกแล้วเสียงกริ่งดังอีกแล้ว
มาเฮ้ยพี่
ฮะ
นั่นแหละจะมีผู้โชคดีครับท่าน
ผม เอาเราเหรอ
เอาแล้วนี่
ลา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 
เฮ้ย เฮ้ยล้วงเหรอ
เลือกไป
เอาละไป
จะเลือกอะไรเชิญท่านมาได้เลือก
เจ๊เปล่า
เออ
เรายังมีทีวี
เออเออ อ๋อมีเออ
ยังมีตู้เย็นแล้วก็ให้คุณเลือก
ฮะมีอะไรบ้างเนี่ยพี่
ล้วงล้วงล้วงลงไป
ล้วงอะไร
เรามีทีวีแล้วยังมีตู้เย็นเฮ้ย
ล้วงลงไป
อ่ะ
ล้วงล้วงล้วงลงไป
อ๋อล้วงนี่เหรอ
พอล้วงลงไปมันก็จะมีโชคนะครับ
หยิบขึ้นมาลุ้นโชค
ได้เลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นโชคที่
ที่ที่เท่าไหร่ครับพี่
มันมีเยอะแยะมากเลยน้อง
ใช่ครับ
มันมีทั้งทีวีตู้เย็นมอเตอร์ไซค์รถเครื่องรถจักรยานยนต์รถจักรยานตู้เย็นเครื่องซักผ้าพัดลมทีวีตู้เย็น
เออ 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 เออ
พอแล้วเลย
จะเป็นลม
โอ้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ พี่พี่พี่ เออคือทั้งหมดเนี่ยผมไม่อยากได้หรอกพี่ผมอยากได้พี่คนนี้
อ่า
มีไหมฮะ
อ่าอ่า
ไอ้หน้าหล่อเอ็งข้ามของพี่ไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันหน่อย
อ่าอ่า
ไอ้น้องคนนี้มาจากไหนบางใดเฮ้ยใครสั่งให้แกเกิดมาหล่อกว่าพี่วะ
อ๋อได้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  ไม่ได้รายการ
ไป
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันเขาให้ล้วงอันเดียวไม่เหรอ
ไอ้ ไอ้ลงลูกเดียวแล้วแกเอามาตั้งสี่ลูก
บังเอิญว่าคนละสองลูกพี่
อ๋อ อ๋อเขาก็กดแค่ทีเดียวอยู่ดีไหมอ่ะเก่ง
เอาแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้เด็กกรุงเทพเชิญชวนแขกบางทีว่าเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
นี่เดี๋ยวน้องหนุ่มบัตรกาชาดยี่สิบบาท
อะไรหมัดกาชาติ
บัตรบัตรประชาติ
เฮ้ย เดี๋ยวจะพาคุยกันทั้งคณะ
อ่า
พี่เพิ่งจะตั้งคณะได้สองสามคืนแกจะมาพี่อด
อ่า
น้องอ่ะ
ครับ
น้องหนุ่ม
ครับ
ซื้อสลากกาชาดยี่สิบบาท
ครับ
นะครับแล้วก็มาตักสลากกาชาดเนี่ยเมื่อได้บัตรพิเศษก็จะได้ขึ้นมาล้วงไห
อ่า อ่า
อ๋อครับ
ล้วงล้วงล้วงลงไปเพราะว่าข้างในมีรางวัลจะแจก มีทั้งทีวีตู้เย็นแล้วก็พัดลมมอเตอร์ไซค์ก็แจก
อ่า
มอแมวมอมีแง่มีแง่คนนี้พวกเราไม่แจก
เฮ้ย อ๋อ
อ่ะ น้องลม เชิญชวนพี่น้องชาวระนองนิดหนึ่งครับช่วงนี้ทำมาหากินหน่อยพี่สี่คืนแล้วน้องเอ้ย
อ่า อ่า
โอ้ตายเลยพี่
อ่า
อ่าก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาทางซ้ายทางขวาคุณย่าคุณยายคุณตาคุณน้าคุณป้าคุณลุงคุณอาเอ้ยอะไรวะพี่
อ่า
ยายคงมาไม่ไหวมั้งไม่เท้าอยู่นะ
อ่าอ่า
ก็เชิญชวน
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยอ่า
อ่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะก็สลากกาชาดนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นก็ช่วยกาชาดไทยนะ
อ่า เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อคือเมื่อกี้
ก็เพื่อช่วยกาชาดไทยอ่าใช่ไหม
ผมเพิ่งบอกครับ ครับพี่ ช่วยกาชาดไทยครับ
อ่า
กาชาดเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกเรื่องน้อง
อ่า
ใช่
หนุ่ม
ยังไงบ้างครับ
ครับยังไงฮะ
ทั้งเรื่องราวของคนยากจนคนยากไร้นะครับเกิดอุทกภัยวาตภัยเกิดภัยพิบัติ
ครับ อ่า
ครับ
อ่า
นะครับลูกเด็กเล็กแดงที่ไม่ได้เล่าเรียนหนังสือ
อ่า
บ้านยากจน
อ๋อ ครับ
เรากาชาดเข้าไปช่วยเหลือ
อ่า
เรียกได้ว่าเข้ามาในทุกหย่อมย่าของ
อ่า ทำอืม
ใช่เลย
ประชาชนเลยนะ
อ่า
นะครับวันนี้เราแจกกันจริงเพราะของรางวัลทั้งหมดเขาก็แจกมาอีกทีนึง
ครับ อ่า
แจกมีแน่นอนได้อีกแล้
ใช่มีรางวัลแน่นอน
อ่
วครับ
ครับ
า
ผม
เดี๋ยวเราให้น้องหนุ่มมอบโชคนะสำหรับคนที่ได้รางวัลพิเศษ
ครับ
มอบมอบมอบขึ้นไปขอเชิญขึ้นมาล้วงรางวัลพิเศษ
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว อะไรฮะโอ้โหหน้าตาหล่อเหลา
อ่า
โอ้พี่ผมขออะไรพี่อย่างดิ
ขออะไรครับ
ผมขอทองพี่เส้นนี้แล้วกัน
แลกแลกกับมอเตอร์ไซค์
แลกกับ
อ่า
แลกกับมอไซค์เอาเปล่า
ไม่เอาด้วย
ไม่เอา อ่าครับอ่าล้วงครับล้วงเลย
ล้วงเลยล้วงเลย เอาล้วง
ล้วงล้วงไป
เข้าไป
ลองอะไรลองมาเด็ดแยก
ได้
ใครใครใครลูกนี้ถ้าแกออกมามันก็คงจะแตก
โอ้โห โอ้โหกัดเลยเหรอพี่
อ่า
เละแล้วโอ้ รางวัลที่ออกน้องหนุ่มประกาศเลย
รางวัลที่ออกนะครับ
เอาให้เอาใจหน่อย
ล้วงล้วงล้วงลงไป
ล้วงไปแล้ว
เอาละ
ล้วงไปแล้ว
ลงแล้ว
เอาละ
อ่า
ประกาศเลย อ้าวมันคือ
มันคือยี่สิบเจ็ดปี
แล้วมันวันที่บ้า
เอาละ
ไอ้มันวันที่
เออ
เอาละ มันคือ
ยี่สิบเจ็ดมีนา
เหล่ากาชาดจังหวัดระยอง
ระยองอยู่ข้างหน้า
อ้าวย
เฉย
เอาตรงกลางเอาตรงกลาง
ระยองอะไรล่ะ
เอาตรงกลางตรงกลาง
อ่า
มันคือ
มันมันคือ
มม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 
พี่เจ้าอะไรครับ
มม
พี่จะเอาอะไร
อ่าได้เลยได้เลย
รถเครื่อง
รู้จักไหมรถเครื่องรถเครื่องไม่มี
มามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เขาอยากได้
มอเตอร์ไซค์
อ่า
เขาอยากได้รถเครื่องเอาหมวกกันน็อกไปก่อนพี่
อ่า อ่า
มอกมอกมอกกันนอกตาแตก กันไปชีวิตเราปลอดภัย มอกมอกมอกกันนอกก็ต้องเอาไปไปกันให้ทั้งบ้าน ได้กันไปแพทย์ลูกที่บ้านเรามีกันเพียงแค่สามคน เอาเอาเอาไปไหนขอเชิญเอามาขายคืนให้กัน
ไม่รับคืน เออเออนี่สงสารน้องก็มานี่มารู้จักอ่ะไม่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 เอาไป
อ่า อ่าแนะนำให้รู้จักหน่อยเลยครับ
อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ของ
ที่ไหนครับ
ฝั่ง เมียนมา
อ๋
มาใช่ไหมฮะ
เป็น
อนี่เป็นดาราเลยไหม
เป็นดาราใช่ไหมถึงว่า
เป็นดาราเป็นดารา
ครับ
แอนด์พอร์แคนด์ความผูกพัน
โอ้ยโอ้ไม่ใช่ภาษาพม่าอีกแล้ว
อ๋อไม่ใช่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่ภาษาพม่าแล้ว
เอาจากนี้จากนี้มายืนแอบมอเตอร์ไซค์อยู่ได้
เชิญครับ
อ่ะเชิญครับ
ว้าว
นี่หนุ่มเราเรียนภาษาพม่ามาแล้วไม่ได้ใช่เหรอเออ
ไม่ได้เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเรียนภาษาพม่ามาครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
นี่ไปเรียนภาษาพม่ามาอ่าอ่าอ่า อ่า
ดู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 สวัสดีว่ายังไง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขอขอ location ดีๆหน่อยน้องอยากมาตรงนี้
อ่า
น้องน้อง
อันนี้
จะขยับมาเองหรือผมจะอุ้มครับ
อ่า
เอ อช่วยให้พวกพี่นะได้ทำมาหากินหน่อยน้องเอ้ย
อ่า อ่าเริ่มเริ่มเริ่มต้นด้วยการทักทายดีกว่า
โอเค เริ่มต้น ภาษาพม่า
มินกระบะ
อ่าตอบว่าอะไรครับ
เอ๊ะ
မင်္ဂလာပါရှင်
หัวเราะทำไมอะจ๊ะ
มีกันมาเชียร์
อ่า
อ่ะ
อ่าต่อไปต่อไป
เดี๋ยวดิมิงกลาบานนี่เขาบอกว่าอะไรนะ
สวัสดี
โอ้โห
อ้าว
เก่งมากเลยครับรู้ได้ไงเนี่ย
เอาไอ้คนพม่า
รู้ได้ไง
อ่ะอ่ะอ่ะสัมภาษณ์ต่อ
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
เนเก้าบัตลา หลา
สบายดีไหม
โอ้โห
อ้าว
น้องน้องไปเรียนภาษาพม่ามาจากไหนครับ
เป็นคนพม่าครับ
เอาต่อไปไอ้ไอ้หน้ารอ
อ่ะ ทมิงซาปิปิลา
မောင်လေးရတာ
โอ้โห
โอ้ พี่พี่ล่ะโอ้ย
แปลด้วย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 
อะ
ไอ้น้องผมไปหาเมียพม่าเลย
ถามให้เขาตอบให้เขาแปลเออ
เอาเฮ้ย
แล้วมันมาเป็นพวยอย่างนี้จะถามยังไงก็ตอบ อ่าอ่าถามถามมา
เออ ติด
อะไร
อะไรวะ
เอามันมีติดเนี่ย
ดูดูมาติด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อติดติดหนึ่งติดหนึ่งอ่า
ติดเออต้องแปลถูกแล้วเต๊ะเต๊ะ
เตะเตะเหรอ
เอานี้เดี๋ยวลองลองขอเบอร์เขาเดี๋ยวแล้วหนุ่ม
ขอเบอร์ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
ขอเบอร์เบอร์โทรหนุ่มหน่อยแล้วหนุ่มแบบให้เบอร์เป็นภาษาพม่าอ่า
เออ
อ่า
ขอขอเบอร์หน่อยค่ะ
อ่า
ภาษาพม่าขอเบอร์ขอเบอร์
อ่า
ဖုန်းနံပါတ်တောင်းလို့ရမလား
อ่า อ่าอ่าเบอร์ศูนย์แปดเก้าอะไร
ตรงต้อง จะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ศูนย์อยู่ไหนวะ
ไม่
แล้วจะเข้าหาเทพสองปี
นี่นี่
ศูนย์อยู่ไหน
อาจารย์อยู่นี่
ศูนย์ครับศูนย์อาจารย์ครับศูนย์ครับ
ศูนย์ ดู
ตรงยะ
สองยะอ่า
อ่า
อ่า
ตรงยะติดเล เรา ชิง โอ้
แม่พอดี
งาโอ้ย
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว
น้องน้องศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสามสองแปด
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
แม่
โอ้โหวันนี้ขอบคุณน้องหนุ่มครับน้องหนุ่มมาจากไหนกันครับเนี่ย
ครับ
ครับ
มาเที่ยวระนอง
มาเที่ยวระนองครับ
มาจากกรุงเทพครับ
นึกยังไงถึงมาอาบน้ำแร่ของเราคืนนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋ อ
อ๋อก็บังเอิญว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันมีอะไรที่น่าดึงดูดใจนอกจากผู้หญิงคน
อ่า
โอ้
นี้
อ๋อ
ย
นี่อยากจะขอให้เขาพูดคำหนึ่งได้ไหมครับ
ว่า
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 คำว่ารักได้ไหมฮะเอ้
โอ้
คำว่ารักอ่ะคำว่ารักภาษาพม่าพูดยังไง
ย
รักรักป๋า
อะ
ไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วป๋า
ตลอด ป๋าตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
รักรักภาษาพม่าพูดยังไงครับ
อ่า
ไม่เราอยากรู้ภาษาพม่า
เอาแบบว่าอย่างนี้ฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ยครับ
รักรัก ฉันรักเธอฉันรักเธอ
อ่าพูดกับผมครับ
เออ ฉันรักเธอไหนเราบอกเลยอ่ะ นั่นนะ จะหัวเราะอีกนะ
สาวๆก็อย่างนี้นะครับ
อ่ะเร็วฉันรักเธอเอาจริงดิ
เอาจริงเอาจริงครับ
อ่าจริงอ่าจริง
เอาจริงเอาจริง อ้าว
မင်းကိုငါချစ်တယ်။
โอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อ อ่า
ฟังไม่ทันไม่ทัน
อ่า อ่าก็อยากจะบอกว่าผมก็รักคุณเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
นี่
นี่มาน้อยแต่มันเอาจริงด้วย
โอ้แม่
เนี่ยครับ
พี่พูดกันเยอะไงผมไม่เกียจแย่ง
นะ
อ่าเอาไปว่า
ว่า จังหวัดระนองเราเนี่ยดัชนีความสุขอยู่ในอันดับสามของประเทศไทย
อ่า
ประเทศ
อ๋อครับ
แล้วก็ น้ำแร่น้ำแร่นี่เป็นอันดับสามของโลก
อ่า อ่า
น้ำแร่นอง
ครับผม
ดัชนีความสุขระดับสามครับแต่ผมนี่เต็มร้อยพี่
อ่า
โอ้โหเต็มร้อยเลย
แต่แต่
เอาเอาใจผมไปเลยทุกคน
อ่าแต่คืออ่ะ
แล้วมาเที่ยวระนองกี่วันครับ
อะไรครับ
มามาเที่ยวระนองกี่วัน
อ๋อ ผมมาสองวันแล้วครับอ่า
ครับ
ก็ไปเที่ยวน้ำแร่มาแล้วพี่
อ่า
ฮะน้ำแร่จะไม่เหมือนที่อื่นที่นี่ไม่มีกรรมฐาน
ใช่ครับ ที่นี่ร้อนมาก
ร้อน น้ำแร่ร้อนก็ร้อนอยู่แล้ว
แกลงไปแช่ในบ่อทำไมล่ะ
อ่า อ่า
เขาเขามีอ่างน้ำอุ่นๆให้แช่อยู่นะครับเอาเออมานี่พักโรงแรมไหน
อ่า
พักลง
เอา
โรงแรม
อย่าบอกว่าพวกแกนอนวัดกันนะเว้ย
ว่าจะไปนอนบ้านพี่ครับเนี่ย
เอามาเลยครับ
นี่อ๋อ
นอนนี้เลยครับ
อ้าว
นี่ครับ
ที่โน่นดี
ที่นี่ดี
เอ้ยที่นี่ดี
อ๋อที่นี่ดีอ๋อ
อ่า
ที่นี่ดีครับ
ที่นี่
อ่า
โรงแรมก็อันดับหนึ่งของระนองเหมือนกัน
เฮ้ย ไอ้คุยไปคุยมาสาวหายเว้ย
อ่าฮะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวพี่เอาไปเก็บที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้น้อง
อ่าเผลอไม่ได้เลย
ซ่อนซ่อนไว้ในพุงหรือเปล่า
ป๋าเสกลงหายแล้วป๋าเสกลงหาย
อ้าวอ้าวลวงลวงลวงเข้าไปจะลวงอะไรจะได้มอไซค์ ลวงลวงลวงดีๆจะลวงดีๆจะได้ตู้เย็น ลวงลวงลวงไม่ดีถ้าลวงไม่ดีก็ได้แค่ลม
ให้ให้โชคพี่สาวคนสวยหน่อย
ให้นม
อ่า
นมกัดได้นมจะกัดไข่ครับ
อ่า
อ๋อ
เออ
อ่ารางวัลที่ออก
เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟันปลอมให้
นี่ฮะ
อ่า
รางวัลโอ้ยรางวัลใหญ่มากเลยคุณป้
โอ้ย
ลงลงลงเข้าไปไม่ต้องสงสัยมันเป็นหมวกกันน็อก
า
มันคือหมวกกันน็อกดีๆ
หมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกครับ
เอาดิเอางี้ดีกว่า อ่าอ่า
ทางนี้ทางนี้
นี่ใช่ไหม
มารับทางนี้ครับอ่าเชิญครับ
ครับ
อ่า
อ้าวลงต่อเลย
อ้
โอ้โหนี่ผู้โช
ครับ
าว
คดีคนต่อไป
อาหนุ่มเดี๋ยว
มาจะลาลงจะลา
ครับเดี๋ยวหนุ่มกับเป้งก็ขอลาพี่ทั้งสองก่อนนะครับ
ได้เลยขอบคุณมากๆ
ครับ
ก็ยังไงก็เชิญมาเนาะตัก
ครับ
นะ
มัจฉากาชาติ
ฝากอ่าให้
ช่วยชาติด้วยไทยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ
ขอบคุณน้องหนุ่มนะครับ
ครับผม
ขอให้เป็นซูเปอร์สตาร์สุดยอดของเมืองไทยในโอกาสต่อไป
อ่าลืม
ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอ่านเดียวมันก็ดังไม่ดี
นะครับ นะ เอาสองอัน
ได้สามมันก็ดังดีเหลือเกิน
เอาทำไมแย่งมาทำไมสามอันเนี่ย
ก็เป็นไม่มีใคร
เป็นไงเมื่อกี้สนุกไหม
หนุกหนุกมากหนุกมาก
สนุกไหมพี่เขาขอบคุณมากพี่โอ้โหที่ผมให้ได้ร่วมสนุกครับขอบคุณมาก
โอเค
ท่านผู้ว่าครับครับ
แม่ แค่ใบเดียวก็แย่แล้วก็เอา
ท่านผู้ว่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้
ขอบคุณมากนะฮะที่สนุกกันครับ
ค่ำคืนนี้ยังมีคน
ครับ
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยฮะ
อ่า ผม
ไห
เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ที่ได้มาร่วมสนุกกับกับสภากาชาดครับอ๋อยังไงอ่ะครับยังไงถ้าจะมาระยองระนองอีกเนี่ยเดี๋ยวผมขอแวะมา
ไป
ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ได้ครับ
มาเรานองยินดีต้อนรับมาเที่ยวเมืองน้ำแร่และน้ำ
ครับผม
แร่ร้อน
อย่างนี้ไม่น่าเชื่อเลยไอ้หน้าตาอย่างนี้ไม่
ครับ
และเกาะเกาะ
น่าเชื่อเลย
อ่า
พะยามนะคะ
สาว
อ่าอ๋อ
เรามีเกาะพะยามที่สวยงามนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเรามีเยอะแยะ
เต๋าเคยขับมอเตอร์ไซค์ไหม
อ๋อครับ
เชิญ
ครับปกติขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกไหม
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวลาแล้วไป
ใส่หมวกไหม ไม่เชื่อปกติคนใส่หมวกกันน็อกผมจะหยิก
ขอบคุณมากฮะ โอ้โหย
อ๋อ แหมมากาชาติครั้งนี้เนี่ยได้แต่แบบเรื่องดีๆ
โอ้โห ใช่คุ้มมากเลยพี่
แถมยังได้ของกลับบ้านอีกอ่ะโอ้ยเจ๋งเลยอ่ะ
ใช่ โอ้โหดูดิ เนี่ยถ้าแบบไม่ได้ขึ้นไปอย่างนั้นนะโอ้โห
ฮะ
เสียชาติเกิดอ่ะ
เดี๋ยวแล้วคนอื่นล่ะ
เอา
แหม
เฮ้ยแต่สนุกมากสนุกมากจริงๆโหย
สนุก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  สนุกดี
รู้งี้มากพี่ตั้งนานแล้ว
อ้าวปกติก็มาด้วยกันอยู่
อ้าวเหรอ
แล้วไหมเหรอ
โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิพี่
อ่า
อืม โอ้ยแต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยเต็มที่แล้วพี่
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดินกลับโรงแรมกันเลยแล้วกันเนาะ
โอ้โห
ถ้างั้นอะ
นี่เดินกลับโรงแรมไปแล้วเหรอเนี่ย
เออดิ
โอ้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช่ารถเถอะว่ะสงสัยเดินไม่ไหวกันแน่เลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
ก็ได้แล้วแต่พี่ละกันพี่ออกตังค์อ่ะ
มางานกาชาดแล้วได้ร่วมกิจกรรมของงาน คือตักมัจฉา ก็มีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุน ภารกิจของสภากาชาดไทย ให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป
จะบอกว่าวันนี้พาไปดำน้ำเบรกดูปะการัง
ว่าแต่เฮ้ยเราจะดำน้ำยังไงถ้าอย่างนั้นนะดูดิน้ำเชี่ยวขนาดเนี้ยโอ้โหย้
โอ
โอ้โหยไม่น่าเชื่อเลย
โอ้
เนียนปลาฉลามนี่หว่า
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหไปญี่ปุ่นเลยเหรอฮะ
เป็นเกาะญี่ปุ่น
โอ้โห
เกาะชื่อว่าเกาะญี่ปุ่น
ชื่อเกาะญี่ปุ่น
อ๋อระดับน้ำทะเลตรงนู้นจะสูงกว่าตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
นี่ไงเห็นไหมโอ้ยว่าอดทำเลย
น้ำไม่พอ เพราะน้ำไม่พอ
ไม่เพราะตังค์พอนี่แหละ
พอเกิดสึนามิปุ๊บก็ปะการังอันนั้นก็ตายไปเลยความหมายของปะกาเอ่อฟอกขาวคืออะไรฮะ
ก็จะตาย ตายเกือบหมด ก็ไม่เจริญเติบโตฮะ
ครับไม่เจริญเติบโต
ครับ
แมงกะพรุนเนี่ยบอกว่าผมเพิ่งโดนแมงกะพรุนกัดปากมาบอกว่าแสบทั้งปากเลยอะพี่ของค้างคาวนี่ต้องมีค้างคาวเยอะ
คือเมื่อก่อนก็มีค้างคาวแม่ไก่
อ๋อ
โอ้โหค้างคาวแม่ไก่ไปอยู่
ตัวใหญ่ๆเลยว่างั้น
ครับตัวใหญ่
ด้วยเหรอฮะ ใครเอาไปปล่อยครับ